เก้งโสดแท้หรือโสดเทียมครับ
วันนี้ไม่โสดครับแต่พรุ่งนี้เจอกันฮะ
ชอบเห็นคนทะเลาะกันนะครับ
ไม่เป็นไรหรอกเมียผมไปเต้นเยอะ
ได้ เพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงที่ถือได้ว่าเป็นช่วงส่งเสริมการขายแล้วกันนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับว่าช่วงโควิดที่ผ่านมาผมเพิ่งเปิดค่ายเพลงนะครับ แล้วก็ ผมเขียนเพลงแต่งเพลงไว้หลายเพลงเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเรียกมาหนึ่งเพลงมามอบให้กับเพื่อนๆนะครับมาเดากันดูนะครับว่าจะเป็นเพลงอะไรนะครับ เชื่อว่า ใครที่เคยได้ยินนะครับ ฝากเต้นตามด้วยนะครับ เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามา ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะก็และชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดและถ้าให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลงยังไง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน ขอเสียงดาว TikTok หน่อยได้ไหมครับมีดาว TikTok อยู่ในนี้บ้างไหมฮะ โอเค ชาชาชาเรดาเรชาชาชาดาใจได้ดา ใจได้ดา ชาชาชาเรดาเรชาชาชาดาใจได้ดา ใจได้ดา ก็เป็นคำถามที่ยังสงสัยอะไรแบบนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็ดูไม่ออก ตอบฉันได้ไหมที่คิดในใจกับฉันคนนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็เดาไม่ออกจะไม่ไหนอะไรไม่พอจะทำให้เธอโดนใจแอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ ที่แบบไหนอย่าให้ฉันต้องสงสัยจนมากเกินไป เธอช่วยตอบได้ไหมคะ เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวงส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรงชอบที่เธอใจดีนะก่อนชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดแต่ถ้าให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่บอก ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน I never think about you ชาชาชาดีดาดีชาชาชาดาใช่ได้ดา ใช่ได้ดา เฉลยเธอนะ spoil ได้ไหมให้ฉันได้รู้สิ่งไหนที่เธอเลือกอยู่ ใครยังไม่มาขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ กลิ่นของแชมพูรอยยิ้มแววตาที่เธอมองอยู่ฉันก็เดาไม่ออกแต่เธอนั้นไม่เคยจะบอกแต่ไม่มีอะไรที่พอได้ทำให้เธอโดนใจแอบอยากรู้ว่าโกหกฉันบ้างหรือไม่ อยู่แบบไหนอย่าให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหมได้ไหมครับเธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวงส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรงชอบที่เธอไม่เงียบหน่อยชอบเอาใจที่มันตลอดและจะให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน ท่อนสุดท้ายนะครับชวนทุกคนมาวงด้วยกันดังๆใหญ่ๆเลยนะฮะพร้อมนะ เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามา ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรงชอบที่เธอไม่เงียบหรอกชอบเอาใจที่มันตลอดและจะให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วชัดชัดชัดดาดชัดชัดชัดดาใช่ดา ใช่ดา ชัดชัดชัดดาชัดชัดชัดดาใช่ดา ใช่ดาโอ้ ขอบคุณมากครับ ฝากโฮมรันมิวสิกนะครับน้องเบล